วิธีการให้เนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นสองหลักใหญ่ๆ ก็คือให้ผ่านทางหลอดเลือดดำเหมือนให้วิตามินทั่วไป อันนี้ก็จะให้ปริมาณตามน้ำหนักตัวนะคะ เพราะฉะนั้นจำนวนเซลล์จะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักตัวคนไข้นะคะ แล้วก็อีกเทคนิคนึงก็คือเป็นการให้ในตำแหน่งที่อวัยวะที่เสื่อมไปเลย เช่น ถ้ามีปัญหาข้อเข่าข้อสะโพกปวดหลังเนี่ยค่ะ ก็จะฉีดเข้าไปในตำแหน่งนั้นเลย ซึ่งอันนี้ก็จะใช้เทคนิคการฉีดของแพทย์เฉพาะทางนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าความเจ็บป่วยของแต่ละท่านเนี่ยว่าเป็นตรงไหน แล้วก็สามารถที่จะฉีดสเต็มเซลล์เข้าไปในบริเวณนั้นได้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็ความเสื่อมมีเยอะแค่ไหน ต้องใช้เซลล์มากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็จะต้องมาปรึกษาเป็นรายๆไป แล้วก็จะต้องใช้ specialist ที่เชี่ยวชาญนะคะ เป็นคนทำการรักษาให้นะคะ แต่ถ้าเป็นการชะลอวัย เป็นการฟื้นฟูสุขภาพโดยทั่วๆไป หรือแบบให้รู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่า ก็ให้ทางหลอดเลือดได้ปกติ เหมือนให้วิตามินธรรมดา อันนี้ก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะคะ